แรกสุดเลยทำไก่กี่ตัว
โอ้ยต้ม2ตัวยังขายไม่หมดเลยครับ
<laughs> นานไหมกว่าเป็นที่รู้จักของลูกค้า
ผมติดลบอยู่ทุกเดือนประมาณ2ปี
โอ้นานมากตอนนี้เฉลี่ยประมาณสักกี่ตัว
อยู่ราวๆประมาณ30บวกลบ บางคนขับรถจากกรุงเทพมา 200-300 กิโลเพื่อมาตั้งใจมาชิมผมก็เลยรู้สึกว่าขนาดลูกค้ายังตั้งใจมากินขับรถมากินร้านเราต้องเป็น100 กิโลทำไมผมจะขับรถเป็น100 กิโลเพื่อมางานนี้มางานครั้งนี้เพื่อให้คนในกรุงเทพชิมบ้างไม่ได้
ทำไมถึงทำข้าวมันไก่
โอ้มันเป็นความบังเอิญก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะต้องขายข้าวมันไก่ครับแต่ว่าบังเอิญว่าผมเนี่ยมีพื้นฐานด้านอาหารมาเมื่อก่อนผมจะเป็นเชฟอยู่ที่โรงแรมครับมีประสบการณ์พวกนี้มาก็ประมาณ10
อ๋อ
กว่าปี
เป็นเชฟอาหารประเภทไหน
ผมถนัดอาหารไทยนะครับ
อาหารไทย
อาหารไทยแล้วก็เป็นพวกยุโรปบ้างนิดหน่อยแต่หลักๆก็จะเป็นพวกอาหารไทย
จุดพลิกผันที่แบบว่าไม่เป็นเชฟแล้วจะมา
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นโควิดรอบแรกเนี่ยที่แรกผมอยู่กรุงเทพพอมีโควิดช่วงนั้นมันก็จะมีพวก
อ่า
PM 2.5 มาแรงๆด้วยแล้วลูกก็กำลังเล็กไม่ถึงขวบแล้วแฟนผมก็เป็นคนตราด
อ่า
ผมก็เลยหนีจากกรุงเทพมาอยู่บ้านแฟนอยู่ไม่ได้ทำอะไรก็ประมาณปี2ปีจังหวะที่ลูกเริ่มโตเนี่ย
อ่า
ผมก็คิดว่าเราจะกลับมา ทำงานโรงแรมเหมือนเดิม
อ่า
ผมก็เริ่มหาโรงแรมที่จะทำก็มาหา บ้านเช่าบ้านพักอยู่เพราะว่าแถวนี้เราก็ไม่มีบ้านเลยผมก็มาเจอทำเลที่แบบเขาให้เช่า
อ่า
แล้วมันน่าสนใจเขามีอุปกรณ์ให้ทุกอย่างเลยครับโดยที่เราแค่ลงทุนมาซื้อของแล้วสามารถเปิดได้เลยผมก็เลยคิดกับแฟนว่าเปลี่ยนแผนละจะลองแบบ
ทำกิจการเอง
ลองดูว่ามันไปได้ไหมถ้าไปได้ก็โอเคถ้าไปไม่ได้ก็แค่เสียค่าเช่าแล้วก็จบ
อ่า ตัดสินใจยังไงถึงเป็นข้าวมันไก่
ที่แรกผมจะขายข้าวแกงผมสำรวจรอบๆในรัศมีประมาณ3 กิโลผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะในซอยนี้ก็คนก็ค่อนข้างจะพลุกพล่านนะแต่ทำไมไม่มีข้าวมันไก่
ไปเรียนมาจากไหน
ไม่ได้เรียนครับคืออย่างที่บอกครับผมค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องการประกอบอาหารเพราะว่าเรามีพื้นฐานมาก่อนอยู่แล้ว
อ่า อันนี้เป็นข้าวมันไก่อะไรยังไงเอ่ย
ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกว่าสไตล์อะไรคือหลายๆอย่างมันไม่ได้ไปแบบไหหลำ 100% อย่างเช่นน้ำจิ้มเราไม่ใช่ไหหลำแน่นอนเพราะเราเป็นเต้าเจี้ยวอย่างการหุงข้าวหรือว่าการต้มไก่ลักษณะที่ออกมาเนี่ยผมจะจินตนาการจากที่ผมเคยกินตอนเด็กๆแล้วผมชอบแล้วจำตรงนั้นมาแล้วก็เอามาทำให้มันได้แบบที่เราเคยกินแล้วชอบอะครับ
อ่า ขายแรกๆเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหวันแรกได้ 17-18 กล่องครับ
ท้อไหม
ก็ท้อครับแต่คือผมมองเป้าหมายเรามีเป้าหมายเราก็ดูแบบกระแสลูกค้า feedback กลับมาแล้วก็ดูทิศทางว่าเฮ้ยมันน่าจะพอไปได้ครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเราก็ต้องอดทนนะครับ
นานไหมกว่าเป็นที่รู้จักของลูกค้า
ผมติดลบอยู่ทุกเดือนประมาณ2 ปีก็ใช้เวลาประมาณ2 ปีนั่นแหละครับ
โอ้นานมาก ให้กำลังใจตัวเองยังไง2 ปีเนี่ยติดลบเนี่ย
อย่างที่บอกผมมองเป้าหมายใหญ่ไว้ก่อนเราคิดว่าไปได้
อาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อย
ใช้เวลาหน่อยเราค่อนข้างมั่นใจในรสชาติของตัวเองด้วยแล้วเรามีการพัฒนาปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
จากวันแรกมาถึงตอนนี้เราก็มีการปรับเป็น100สูตรนะเราฟัง feedback ฟังเสียงจากลูกค้าครับแล้วก็มาพัฒนาสูตร
เริ่มเป็นที่รู้จักเนี่ยตอนไหน
เริ่มเป็นที่รู้จักเอาจริงๆเลยเพราะว่าคุณกันเนี่ย
ฮะ
มาที่ร้านแต่ตอนนั้นตอนที่เขามาผมยังไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำเขามาในฐานะก็ลูกค้าคนหนึ่งเขามาประมาณช่วงเกือบเที่ยงอ่ะ
อ่า อ่า ครับ
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มันใกล้จะปิดร้านแล้ว
อ่า
ก็ทานปกติทานเสร็จแล้วก็เหมือนทั่วไปเลยมัน snap ปกติไม่ได้มีกล้องอะไรแบบถ่ายเป็นอย่างเป็นทางการก็โทรศัพท์
อ่า
snap ถ่ายสั่งกลับบ้านรู้สึกว่าจะประมาณ10กล่องเนี่ยนะ10 กว่า
ครับ ฮะ ครับ
ผ่านไป 2-3 เดือนเพื่อนเนี่ยส่งลิงก์มาให้ดูบอกเนี่ยมีคนเอาไปรีวิวผมก็
อ่า
ตกใจก็ไปดูอ๋อคนนี้เป็นแบบบล็อกเกอร์แล้วก็เป็นกรรมการของเชลชวนชิมด้วยเราก็ดีใจมากดีใจจริงๆครับ
ความเปลี่ยนแปลงที่หน้าร้านเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้นลูกค้านักชิมมาจากไกล
มาจากที่ไกลๆมาจากต่างจังหวัดมา
ๆอ๋อตั้งใจมาชิมเลย
ใช่ใช่ใช่ยอดขายก็แบบดีขึ้นเป็นขั้นบันไดนะก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตลอดอาจจะมีแบบบวกลบบ้าง
ที่เคยชิมแล้วกลับ มาทานใหม่
ใช่ครับ หลังจากนั้นก็จะมีเพจต่างๆมีหลายๆเพจพอเขาทานเสร็จจ่ายเงินเนี่ยเขาก็จะขอถ่ายรีวิวมีคนให้ความสนใจ
อ่า
เราก็ดีใจครับรู้สึกดีใจรู้แบบดีใจไม่รู้จะพูดยังไงนะด้วยความที่ร้านผมเนี่ยเป็นร้านเล็กๆจริงๆนะโต๊ะก็ไม่เกิน10โต๊ะอยู่ในซอยต่างหากซึ่งต้องบอกว่าถ้ามองโดยภาพรวมอ่ะร้านผมจะมีโอกาสที่จะแบบเข้าถึงสื่อได้ยากมากอยู่ไกลด้วยบาง
ขับรถเป็น100 กิโล
โดยที่เราก็ไม่ได้ทำการตลาดหรือว่าไม่ได้โปรโมทอะไรมากอย่างมากก็จะมีแบบไปโพสต์ตามเพจของจังหวัดหรือโพสต์ในชมรมหรือว่าในเพจที่แบบฟรีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจมาก
อ่า อ่า จะนิยามข้าวมันไก่ของเราว่าเป็นสูตรอะไร
เป็นข้าวมันไก่สไตล์ท่าช้าง
สไตล์ของเราเอง
ใช่ครับสไตล์ของเราเอง
จากประสบการณ์ของเราเอง
ใช่ครับ
ไก่เราใช้ ไก่ตัวใช่ไหม
ไก่ตัวเท่านั้นครับไม่มีชิ้นส่วนไก่ตัวนี่จะเป็นไก่ตอนจากสุพรรณบุรีเท่านั้นเราไม่ได้ใช้ไก่จากที่อื่นมาปนหรือว่าเป็นไก่อย่างอื่นมาปนเราเป็นไก่ตอนแบบ 100%
อ๋อคือเราดิ่งไปที่นู่นเลยคัดเลือกแล้ว
ใช่ครับ
ลูกค้าสั่งได้แบบไหนบ้าง
เลือกได้ตามใจชอบเลยถ้ามีผมก็ให้ได้ตามที่สั่งได้เลยครับอย่างเนื้อน่องเนื้ออะไรอะไรหนังไม่หนังได้หมดเครื่องในได้มี
ก็คือสามารถสั่งได้เหมือนข้าวมันไก่ทั่วไป
ครับระบุได้เลยครับ
น้ำจิ้มเนี่ยมันจะออกรสชาติมันไหน
น้ำจิ้มก็จะออกประมาณ เค็มเปรี้ยวอาจจะเค็มมากกว่าเปรี้ยวหน่อยนึงเผ็ดนิดหน่อยถ้าผ่านมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับถ้ามาเที่ยวถ้าผ่านมานะ ไม่รู้จะทานอะไรหรือว่าอยากลองทานข้าวมันไก่
สไตล์ท่าช้าง
ก็ สไตล์ท่าช้างก็แวะเข้ามาถ้ามาแบบมาจากต่างจังหวัดเนี่ยผมแนะนำให้โทรมาจะได้ไม่เสียเที่ยวโทรมาบอกสักนิดก็ยังดีผมจะได้เก็บไว้ให้โทรมาได้เลยครับ 0814503995 ข้าวมันไก่ตอนท่าช้างจันทบุรีอยู่ที่ในซอยสิริการนะครับตำบลท่าช้างเข้าซอยสิริการประมาณ 200-300 เมตรนะครับจะอยู่ซ้ายมือจะเป็นป้ายสีแดงๆใหญ่ๆเลยครับเปิด 6 โมงเช้าครับถึงประมาณบ่ายโมงครับ